อ่า header footer ท่านใช้กันอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะการทำเลขหน้านี่ก็คืออยู่ในส่วนของ header footer เช่นเดียวกันนะคะนะคะอ่ะ การใส่ header และเลขหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนนำกับบทที่หนึ่งส่วนส่วนนำส่วนเนื้อหากับส่วนท้ายเนี่ยให้ทำการเอา link previous ออกนะคะ link to previous ออกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันดูนะคะ ส่วนนำคือพวกนี้ถูกต้องไหมคะอ่าส่วนนำคือพวกนี้ อันนี้คือส่วนเนื้อหา นะคะ นี่คือส่วนเนื้อหาอ่า double click นะคะพอ double click เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าถ้า link to previous ไม่มีแล้วนะคะ แสดงว่าโอเคไม่ต่อเนื่องกัน มันขาดกันอยู่ถูกต้องไหมคะอ่ามันขาดกันอยู่นะคะ คือ double click ที่ header ตรง header อะค่ะ ถ้าตรงนี้มันไม่ขึ้นแสดงว่ามันขาดกันอยู่ไม่มีปัญหา นะคะ อ่า เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ลอง double click ดู ถ้าไม่ขึ้นโอเค มันขาดกันไม่ต่อเนื่องกัน เพราะว่าอะไรคะ เรากด Ctrl Enter ไปแล้วใช่ไหม อ่า ถ้าขึ้นให้เอาออกค่ะ ในส่วนเนื้อหา เนื้อหาส่วนนำ ส่วนท้ายต้องแยกกันค่ะ ตามสไลด์นี้ค่ะ เราจะให้เราจะไม่ให้มันเชื่อมหากัน เพียงแต่ว่ายังอยู่ไฟล์เดียวกันอยู่ อ่า double click ที่ header ค่ะ แล้วก็เอา link to previous ออกแบบนี้ เอาออกนะคะ ส่วนท้ายก็เหมือนกันค่ะ double click ที่ header แล้วก็ link to previous ออก ถ้ามันขึ้นให้เอาออก นะคะ ให้เอาออก ไม่ให้ต่อเนื่องกันนะคะ แต่ระหว่างบทเนี่ยยังคง link to previous ไว้อยู่ run ไว้อยู่นะคะ เพราะมีเลขหน้าที่ run ต่อเนื่องกันนะคะ อ่า คราวนี้มาแทรกเลขหน้ากันค่ะ มาแทรกเลขหน้ากันนะคะ อ่า เรามาแทรกเลขหน้ากันนะคะ อ่า ก็ไปที่ อ่า ตอนนี้อยู่ header footer อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ double click นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ไปที่ insert นะคะ ไปที่ insert ใครที่ไม่ได้ double click ที่ header นะคะ อ่า ให้ไปที่ insert แล้วก็ไปที่ page number นะคะ page number จะอยู่ในส่วนของ header footer นะคะ ที่บอกไว้นะคะ อ่า page number นะคะ และเลือก top of page นะคะ อ่า ส่วนใหญ่เราจะเลือกเป็นแบบที่สาม อ่า ส่วนใหญ่เราจะเลือกเป็นแบบที่สามนะคะ ส่วนใหญ่ default ที่เราจะเลือกกันเป็นแบบที่สาม ทันไหมคะ ตอนนี้เราได้เลขหน้าแล้วนะคะ อ่ะ มาดูตรงนี้ก่อน บทที่หนึ่งจำได้ใช่ไหมคะ ที่ตอนต้นที่เราพูดถึงกันบทที่หนึ่งคือมันต้องรันเลขหนึ่งถูกไหมคะอ่ะวิธีการ double click ที่ header นะคะ double click ที่ header นะคะ double click ที่ header ลองดูก่อนว่าเมื่อ link to previous ออกเราเราเอาออกไปแล้วเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ต่อเนื่องกันแล้วเนี่ย ลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยน format page number สมมุตินะคะ ถ้าเราเปลี่ยน format page number อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะอ่า start หนึ่ง มันจะเปลี่ยนให้ไหม เดี๋ยวคอยดูนะคะ ให้ดูก่อนนะ อย่าเพิ่งทำนะคะ ให้ดูที่หน้าจอนะคะ ให้ทำดูที่หน้าจอก่อน กดโอเค มันไม่เปลี่ยนให้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมาเบรกนะคะคำสั่งนี้ อ่า คราวนี้ทุกท่านทำเหมือนกับน้ำนะคะ ทำที่หน้าจอเหมือนกันนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งตรงหน้านี้นะคะ เราจะให้แยกส่วนกัน โดยใช้คำสั่งเบรกนะคะ โดยใช้คำสั่งเบรกนะคะ อ่า เบรกนะคะ เบรกอยู่ตรงไหนนะคะ อ่า เบรกอยู่คำสั่งเมนู layout ค่ะ นะคะ เมนู layout นะคะ แล้วเลือกคำสั่งเบรกนะคะ เบรกตรงนี้นะคะ ที่แปลว่าหยุดนั่นแหละค่ะ ถูกต้องนะคะ แล้วเลือกคำสั่ง next page ค่ะ อ่า ลองเลือกนะคะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วปุ๊บ สังเกตผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มันรันเป็นเลขหนึ่งให้เห็นไหม อ่า รันเป็นเลขหนึ่งให้แล้วค่ะ อ่า ถ้าใครที่ไม่เป็น ไม่เป็นไม่ต้องตกใจค่ะ ไป double click header อีกทีหนึ่ง อ่า ไป double click ที่ header อีกทีหนึ่ง เลือก page number ค่ะ แล้วเลือก format page number ค่ะ แล้วเลือก start หนึ่งค่ะ กดโอเค เอาใหม่นะ ของใครที่ยังเป็นเลขสามเหมือนเดิม double click เลยค่ะ ที่ header จากนั้นนะคะให้ไปที่ page number แล้วเลือก format page number ค่ะ format page number ค่ะ มันจะปรากฏ dialog box แบบนี้ขึ้นมานะคะ อ่า ตรง start ให้เลือกเป็น start หนึ่งค่ะ แล้วกดโอเค เปลี่ยนไหม อ่า โอเค เปลี่ยนแล้วนะ คราวนี้เมื่อเปลี่ยนแล้วนะคะ โดยปกตินะคะ หน้าแรกต้องไม่โชว์ ถูกต้องไหมคะ หน้าแรกต้องไม่โชว์ ก็ติ๊ก different first page เลยค่ะ เอาใหม่นะคะ ถ้าโดยปกติแล้วตามการทำรูปเล่มอะค่ะ บทที่หนึ่งขึ้นเป็นบทอะค่ะ จะไม่โชว์เลขหน้านะคะ จะไม่โชว์เลขหน้า เราก็ให้ทำการนะคะ อันนี้เป็นหน้าหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ติ๊ก different first page ตรงนี้ค่ะ อ่า เลขหนึ่งจะถูกหายไป ซึ่งในตัว Word จะบอกรู้ค่ะว่าตรงนี้คือหน้าหนึ่งนะ อ่า
แล้วหน้าที่เป็นสารบัญนะคะมันมีเลขหนึ่งเลขสอง
อ่า หน้าสารบัญยังเป็นเลขหนึ่งเลขสองใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาปรับกันค่ะว่าไม่ให้มันโชว์เลขหน้าจะทำยังไง ไม่ยากค่ะ ก็ใส่ text box ไปค่ะ แล้วก็ blank สีขาวไว้แค่นั้นเอง <laughs> เมื่อเราทำคำสั่งนี้แล้ว เราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดแล้วนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูตรงสารบัญตารางก่อนนะคะ มาคลิกที่ตรงสารบัญตารางก่อนนะคะทำลักษณะเดียวกันนะคะ ไปที่คำสั่ง layout layout นะคะ เลือก break สารบัญตารางนะคะ ให้เอาเมาส์เคอร์เซอร์ไปวางที่สารบัญตารางนะคะ แล้วเลือกคำสั่ง เลือกเมนูคำสั่ง layout เลือกคำสั่ง break เลือก next page ได้ไหมคะ ไม่ได้ มันยังเป็นเลขสองเหมือนเดิม อ่า ดับเบิลคลิกค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วไป page number ค่ะ เลือก format page number แล้วใส่ตรง start ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ได้ไหม กดโอเคค่ะ ขึ้นเป็นเลขหนึ่งไหมคะ แล้วติ๊ก different first page ค่ะ เลขหนึ่งหายไหมคะ อ่า หน้านี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นหน้าหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเซตอะไร ไม่ต้องเบรกแล้ว กด different first page เลยค่ะ ตอนนี้หน้าสารบัญไม่โชว์แล้ว ตามที่เราต้องการอ่ะ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ track change นะคะ track change เหลืออีกสิบนาที <laughs> นะคะ track change เหลืออีกสิบนาที คราวนี้บรรณานุกรมค่ะ เมื่อกี้น้ำพูดถึงว่าถ้าเป็นส่วนภาคผนวกส่วนท้าย มันจะต้องเป็นตัวอักษรถูกต้องไหมคะ อ่า ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เราเบรกก่อนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ไปคลิกที่บรรณานุกรมนะคะ ไปคลิกที่บรรณานุกรมนะคะ แล้วคลิกที่ layout เลือก break next page เหมือนเดิมค่ะ ถ้ามันกระโดดมาหน้า อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เนื่องด้วยเป็นเพราะตัว table ของตัวบรรณานุกรมค่ะ มันเลยได้แบบนี้ขึ้นมา แต่สังเกตว่าบรรณานุกรมจะไม่มีเลขหน้าอยู่นะคะ อ่า มันกลับมาหน้านี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ด้วยตัวกระบวนการของตัว Word มันเป็นแบบนี้เองนะคะ เพราะว่าเรา อ่า อันนี้มันเป็นบรรทัดแรกนะคะ มันมี table อยู่นะคะ อ่ะ โอเค คราวนี้เมื่อเราเบรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดับเบิลคลิกที่ตรง header นะคะ อ่า ดับเบิลคลิกที่ header นะคะ ที่ header นะคะ อ่า แล้วไปที่ page number เหมือนเดิมค่ะ คำสั่ง format page number อ่า ส่วนท้ายจะเป็นตัวอักษรจะเป็น A หรือ B หรือจะเป็นกอไก่ขอไข่ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ number format เปลี่ยนจากตัวเลขเป็นตัวอักษรค่ะ อ่า ในที่นี้ขออนุญาตเลือกเป็นกอไก่นะคะ อ่า แล้วกดโอเคค่ะ ปรากฏว่าบรรณานุกรมหน้ามันไม่โชว์ค่ะ ถ้ามันไม่โชว์ไม่ต้องตกใจค่ะ เอา different first page ออกค่ะ
ของหนูยังโชว์เลขสี่อยู่เลย
ของหนูยังเลขสี่หนูอยู่ข้างล่างบรรณานุกรมหนูกดเบรกหรือยัง ตอนนี้ยังเป็นเลขสี่อยู่ใช่ไหม ไปที่ page number เลือก format page number นะคะ อ่า format page number แล้วเปลี่ยนตรง number format เป็นกอไก่หรือขอไข่ค่ะ เออกอไก่ขอไข่ค่ะ จ้ะ แล้วจากนั้นตรง start เป็นกอไก่ไหม อ่า กดโอเคเลย คราวนี้ถ้ากดโอเคแล้วของหนูขึ้นกอไก่หรือยังคะ โอเค ถ้าของใครไม่ขึ้นให้เอา different first page ออกนะคะ โอเค อ่ะ เห็นไหมคะ พอดัชนีเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นอะไรคะ ขอไข่ให้ เห็นไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือวิธีการการใช้ header footer นะคะ